ได้เวลามีซิว มีซิวเอ้ย
เฮ้ย
มีซิว
เฮ้ย
มีซิวจิ้มเอ้ย
เอาละฮะความบันเทิงกำลังเริ่มขึ้นแล้ว
skill มันเปลี่ยนเป็น aim lock แล้วอ่ะยังไงก็โดนแบนผมเห็นเขารีวิวแล้วโอ้โหโคตรเกรียนเลย
โอ้ เป็น aim lock เลยเหรอ
ใช่ครับเปลี่ยนเป็น aim lock แล้วครับก็คือกดปุ๊บอ่ะถ้ามันอยู่ในรัศมีอ่ะคือมันเล็งเป้าเลยอ่ะ aim lock แล้ว
เหี้ย เกินไป
ใช่ ไม่จริงๆอ่ะเดมอสควรจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกครับ เพราะว่าตัวมันเล่นยากว่าใครปลดปืนไม่ค่อยแม่นอ่ะมันจะเล่นยากมากแต่เขาทำให้เล่นง่ายแต่นั่นแหละโดนแบนแน่นอน
เกรียนจัด
ทุกคนก็แห่กันไปอย่างนี้แหละเดมอส
โดนแบนแน่นอน เออ ไม่ต้องสืบเลยอะจังหวะนี้
เนี่ยด่านเนี่ยสีโคตรฉูดฉาดมากไอ้ตึก
สีแสบตาสุดๆ ไหนมาโดอยู่ไหนวะ
ไอ้เดมอนปรับเดมอนมาไม่พอนะมันเอาไอ้ซอมบี้อีโวไอ้สามตัวนั้นเข้ามาเป็นซอมบี้ไอ้เป็นตัวผีฮีโร่ด้วย
นานี้
ใช่ไอ้ตัวดาบไอ้ตัวยังแมงมุมไอ้ตัวแท้งนั่นน่ะ
โห
ทีนี้เวลาสุ่มมันก็สุ่มหนึ่งในห้าตัวครับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะวะ
หืม
โอ้
อ้าว
โห ไอ้เหี้ยคาร์ไรเดอร์
โอ้หวัดดีหวัดดีลุงหนวด
อ่าเอ้ย โอเค เอ้ยอย่าทำตะลุงตะลุงแค่นั่งวีลแชร์
ทำกัน
ฉันก็กอดลุงหน่อย
อย่า
ลุงต้องการถู
ไม่
เอ้ย
โอ้ยไม่เอ้ย
อย่าทำร้ายลุง
อ้าวหวานเจี๊ยบหวัดดีครับฉันมาแจมหลัง ฮัลโหลอ้าวหาย
เฮ้ย
โอ้ยสัตว์
ฉันหลบได้
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาตัวนี้ ไม่เอาตัวนี้ได้ไหม
ลาก่อย
เนี่ย
คาร์ไร
ฉันเลือก
ไอ้คาร์ไรเดอร์นี่มันยังไม่ตายสักทีแม่งทนทานเหลือเกิน อะไรวะ
โอ้ยโอ้ยลอย
ลอย ลอย
โอ้ยลาก่อย
โอ้ย บาสุก้าวะ ไอ้เหี้ยรถ โอ้โหแม่งระเบิดโอ้โห
โคตรคอมโบ เฮ้ยตรงอ๋อจุดนี้จุดแคมป์ข้างบนก็ได้นี่หว่าด่านนี้ ยังไม่เคยทัวร์ เอ้ย
เออ
อะ จะบู๊ตัวแล้วโดนตกตาย
เรียบร้อย
โอ้
โจ๊กเกอร์
สหายผมปลดไอดี19ละ
อ้าวหวัดดี เอาคนละคนนี้ว่ะ
บอกเลย บอกเลยงานนี้เฮ้ยบอย
ซีซั่น ไอ season pass season หน้ายังไงก็เอาแน่นอนเพราะตัวตกเพราะรูปร่างมันโคตรสวยโคตรดี
พีกระสุน แบล็กบิชอะ
P90 น่ารักมากเลย
<laughs>
ยังไม่เห็นตัวอย่างยังไม่เห็นตัวอย่างโอเคเลย
แต่ว่ามันก็ยังสู้ season pass ก่อนหน้านี้ไม่ได้อะ เรื่องการใช้งาน
อือฮะ
มันสู้อย่างพวกโรลลิ่งโมแคนหรือเลเซอร์สตอมไม่ได้แต่ถามว่ามันก็โอเคแหละ
อู้
แต่สีลายเพนก็ใครเป็นโจ๊กเกอร์เนี่ย
อู้
ลาก่อย What
โจ๊กเกอร์รังแกหุ่นยนต์นะหุ่นยนต์เราเลยไปสู้เนี่ย
<laughs>
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเป็นตัวละครที่แบบโคตรเหี้ยเลยนะโจ๊กเกอร์อะแม่ง ตาถ้าตาไม่ดีคือมองไม่เห็นเลยนะ
เฮ้ยต้องใส่แว่นตาออฟตัสฮะ
เห็นยาก
โอเค
โอ้โฮต้องแอป
โอเคเข้าเรื่องคุณกำลังประสบปัญหาแบบไม่เดี๋ยวเขาไม่ได้จ่าย
โฆษณา
โอ้โฮ
เขาไม่ได้จ่าย
ผมไม่จ่ายนะ อา ได้เวลาเว้น
ขอแจมด้วย
เฮ้ย อ้าวสวย ไอ้เฮ้ยพาราเดอร์มาจากไหน โอ้ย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 
<laughs> แต่เวลาฟัก
อืมแมวโอ้โฮ
เฮ้ย
แต่เวลาฟักใคร
เฮ้ย กไก่เหรอ
เฮ้ย
ไม่
<chuckles>
ไม่ใช่ไก่
ดริฟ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  เดจาวูโอ้โฮไม่โดน โอ้โฮตาย
เรียบร้อย คุณลุงดักฮะ
วันนี้อ้าวว้าว
เออเอ้ย
ว้าว เอ๋ last
ตอนแรกผมนึกว่าคนในทีมนะเอาไม่ใช่ด้วยหว่า
ใช่
นี่มันดูตามหลังมาเฉยเลย
สบีบอร์ดทีมต้องการกอดคุณ
ไอ้ดูเข้ามาดิสิ
เฮ้ย โอ้โฮ ไอ้โจ๊กเกอร์ว่ะ
โจ๊กเกอร์ เสียง
เออ
อ่ะหวัดดี เอื้อ
โอ้ยเจ็บชิบหายแล้วแล้วก็ไอ้หุ่นยนต์ยิงทีหนึ่ง เฮ้ย อะไรเนี่ย
อยู่ดีๆก็เกิด
อยู่ดีก็ สามารถต่อตาฉันเลย เฮ้ยให้บ่อยเกินไปละ
อะไรวะแว็บหวัดดี
อะไรวะ
เฮ้ย
อู้
เบา
อุ๊บ
สวัสดีครับว้าว
อือ เฮ้ยไอ้
เฮ้ย
อาจจะ
ไอ้เหี้ย Kamen Rider Kamen Rider
ไฟอินโฮ
โอ๊ย โอ้โฮพี่จะไม่ตายวะโอ้โฮ
ไฟอินโฮไม่ตาย
โอ้ย
ไฟอินโฮ
เหี้ย
เออ
อะคา บิด
Kamen Rider มันเก็บของเลย
ลอย
ไอ้คาบิด
เฮ้ย
อะไรเพื่อนมันเก็บคู่เลย
ไปนะ
โอ้หลอด
เจอยุงในชีวิตจริงแล้วไม่อยากจะอยู่ในเกมเออไม่ต้องละ ดัก
<chuckles> เฮ้ย snowman snowman อย่าปล่อยมันอย่าปล่อยมันมาดูยิงมัน snowman
เฮ้ย
ไปไหนแล้ววะ
เออ
Double kill
อะไรครับเนี่ย
ยุงไอ้ยุงตัวเบ้อเริ่มเลยเว้ย
เอ้ยถ้าเสร็จแล้วเฮ้ยยุงยุงยุง
<chuckles>
ยุง โอ้ยแบ็คพด
อุ้ย
ยุงยุง
เฮ้ยเหี้ย
เอ้ย
โอ้โฮสัตว์เอ๊ย
โอ้ rocket jump ก
ร็อกจำ
ระโดดแบบ300%
<laughs> ได้เวลาฟักไข่ สวัสดีครับ
ครับ
ยุงตายแล้วเว้ยเออ
โอ้โห
โอ้ยุง
อะไรอะ
ใครมาโยโย่อะไรแถวนี้ดิ
ใครวางไอ้สัตว์ใครวาง C4 วะฮัลโหล
เปล่าผมไม่เกี่ยวนะ
ผมไม่เกี่ยว
ปึ๊บ headshot
โอ้โฮ
ลาก่อย ขนาดนี้เราจะ
โอ้ยอย่างน้อยมันต้องโดนสักคนเหรอวะอุตส่าห์วางเนี่ย
มีคนวาง C4
เอ้ยโทษนะผมวางนิวระเบิดนิวเคลียร์แป๊บนึงกำลัง
มีคนวาง C4
set up เดี๋ยวคนละเกม
เดี๋ยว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  ไอ้ซอมบี้ซอมบี้ little ซอมบี้ little
ติวอะ
ไอ้ อ้าวค้าง
อ้าว
อ้าวตายไปแล้ว
ตายแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ
คิงใช่นะ
้
ยัง
งานนี้
ไอ้ยักษ์
โอ้โฮตายไอ้เหี้ยเอ๊ย
อ้าว คอนแทค ใครนะสวัสดีครับอุ้ยขับอีกแย่
โอ้โฮฟุตบอล ฟุตบอล ฟุตบอล ลูกบอล ลูกบอลมันทำอะไรได้แล้ววะ
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
ไม่อยู่ไหนบอกว่านี่มันจะไป จัดการลูกบอล มันได้แต้มฟรีอยู่ไม่ได้
<chuckles> อยู่ไม่ได้
ไหนใครป่วยไหนใครป่วยไหนใครแพ้ยุงมาหาหมอสิฉันมาหาแล้ว
เอ้ยอยู่นี่
ไอ้เหี้ย ยังโดนอีก
ไอ้ลูกบอลถ้าเสียเลือดหนึ่ง HP มันจะได้แต้มมาสองแต้ม
อ๋อ
มันคือแต้มฟรีแต่ว่าต้องแอบจากเรา
ตาย
ฮะ เราผู้เล่น
อืม ลำบากไปอีก
อีกแล้วเหรอฮีโร่
เฮ้ย โอ้โฮ
เฮ้ย
แม่ง
เอ้ย
โอ้โฮกระเด็น
ไปไหน
โอ้โฮระเบิด
เนี่ย
อืม อะไร อืม
Plant the bomb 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 hand is planted เฮ้ยหลัง
ใครมันวาง C4 วะไอ้
ของผมเอง
เวรเอ๊ย <chuckles>
ไม่
แม่งเอ๊ย
แล้วก็ไม่มีใครตายใช่ไหม
เรา
Nice
เฮ้ยเจ๊ก
เอาแล้ว
เอื้อ เอา
<laughs>
ได้เวลา missile
เฮ้ยอย่าไม่ได้
อี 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 อีอี
เอ้ย
นี่ไง
เรียบร้อย
อืม โอ้ยเหี้ยระเบิด
เวลาคลิกขวามันตัวมัน
ระเบิด <chuckles>
ชา
โอ้โฮ
ขยับไม่ได้
ตาย
ได้เวลาฟักไข่แล้ว
<chuckles>
ฟักไข่น้อยเอื้อ
กูแม่นว่ะ
ครับ
กูแม่นครับ
ที่ทำไมพวกบอสมันไม่มีแอนิเมชันตายวะเนี่ย
อ้าว
งง
ลูกบอลมันฟีบไปเลยอะ เออ
ใช่ใช่ ฮัลโหล
โอ้โฮ
อ้าว
เหี้ยเอ๊ย กระเด็น
เดี๋ยวเจอไข่ไม่ใช่
ยิง ยิงไม่ทันด้วยนะ เออ
เฮ้ย
เออ อืม ไก่แม่ง
ไปครับเป็นมาสก้าคุณแม่
โดดอย่างไกล ไปแล้วจ้ะ โอ้โฮ
เอ้ย
ระเบิด
เฮ้ยมันเป็นโดรน
เหี้ย ฟุตบอลอีกแล้ว
คอนแทค
ฮัลโหล
เฮ้ย ฟุตบอลอีกแล้วเหรออืม จงมอบก็
<chuckles> โอ้โฮ
มอบตายแล้วกัน
โอ้ย
เอาละถึงเวลาหาแล้วอ้าววันนี้พี่ไปไหน
โดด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 อ่ะติด
มาก่อน
no
ครับ
ติดลากก่อยเอะ
เออ เฮ้ย ตัวอะไรวิ่งบินผ่านหน้ากูไปวะ
เอาล่ะ
<chuckles> เฮ้ยเดี๋ยว
ลูกบอลอยู่ไหนเชีย
บาสุกา
ตายแล้ว ตายแล้ว
เปิดโปรเอายัง
ยังยังยัง
ไอ้หุ่นนี่อีกแล้วเหรอวะ โอ้
โอ้รับเปิดโปร
เฮ้ย
professional
เอ้ย
โอ้ย โอ้ยบอกว่าพี่อยู่พี่กับพูดแม่ผมอะ
อะฮีโร่อีกแล้วโอ้ลูกซอง เอาล่ะเราจะมายิงลูกซอง sniper ด้วยกันนะ
ไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวเลยเขาได้แต้มฟรีแบบ
แมว อืม
สบายๆหาตัวไม่เจอเลย
อุ้ยอ้าวโทษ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 
ตายแล้ว ฟุตบอล
แบบหายเหรอ
ฟุตบอลตายไปแล้ว เออ ตายแล้ว ตายแล้ว
เอา
แมว
ไปกัน อุตส่าห์วิ่งตามหา
อืม อือ
ตกใจนึกว่าศัตรูว่าเพื่อนกันเอง
อ้าว เอ๋ย
อือ นี่ไง
เอ้า
โอ้โฮ
โอ้ยครับอะไรครับ
เฮ้ย ไม่เอาตัวนี้ <chuckles>
ผมคือเบเบลด
แต่เวลาตบตบตบอีอ้าว
เออ น้องไก่อ้าว
น้องไก่
จูบจูบจูบฟาดฟาดฟาดลาก่อยอี
โอ้
ไอ้ไก่
ไอ้ไก่ไก่อยู่
ไม่
ไก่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 โจ๊กเกอร์
ไหนวะ ไอ้โจ๊กเห็นอยู่แวบๆเดียวเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแม่งตีไม่ตาย
โจ๊กเกอร์ก็มา
ไอ้สัสเอ๊ย
เอ๋
อือ เรียบร้อย
มาทั้งโจ๊กเกอร์มาทั้งซอมบี้
โอ้
ผมคือไก่
<laughs> หายตัว
เฮ้ยเดี๋ยวๆๆ
เฮ้ยไก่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 เอ๋
ไก่ไก่
Double kill
โอซาล่องหน
เย้ย
มีคนยิงบูทให้อ่ะ
มาสักดิบดี
แอดซิด
เฮ้ยเอาเลย ขอขี่หัวด้วย
โนแมน ก็แย่แล้ว <chuckles>
ขี่หัวเท่ากับเจ้าโบระเบิด
โอ้ ไก่ มันฆ่าเยติทีเดียวไม่ตาย
อ้าวลา
นี่ไง
เออด็อกเตอร์อีกแล้วนะ
อะไรเนี่ยโอ้หุ่นยนต์
โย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  โยโยสวัสดีครับโอ้ย
อะไร
ฮัลโหล
ไอ้แจ็คไอ้ลุงแจ็ค
สวัสดี
ยิงมันยิง ไอ้เหี้ยระเบิดแม่งทำอะไรไม่ได้
โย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 อ้าวสวัสดีเอฟไว้
โอ้โห
แอะ
<chuckles> ถอย
โอ้ด็อกเตอร์ผมหลายไงเลยด็อกเตอร์เล็กเอ้ย โอ้
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยอะไร ยิงมันเออ
เดี๋ยวเวลามีซิลร้อยแทงหลัง
ออกทำไมเหรอเออแหมรีบออกเหลือเกินไอ้
โอ้ย อืม โอ้ย เอือก
เอา
แหมฉันละเกียดนายจริงเลยเจ้าลูกข่าง
จิ้มเอื่อยโอ้โหแฮดช็อต
เอ้า โดนปั่นเข้าหัว
อ้าว อีกแล้วเหรอ
ไอ้ยุง
ยุ
ยุง
งดูดหน่อยขอดูดดูดดูด
โอ้โห
ในชีวิตจริงนี่ดูยุงมันดูดเลือดหนุนยังไงวะเนี่ย
เจาะก่อนแล้วก็ทำการเจาะแล้วก็อะไรนะ
วิ่ง วิ่งไปจิ้มมันอะยุงก็คือต้องวิ่งไปจิ้มอย่างเดียวเลยเว้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยยุงมาอีกแล้วยุงมาอีกแล้วยุงอีกแล้ว <chuckles>
โอ้ย โอ้โหตายกาอากาศ
<laughs>
อะไรครับเนี่ย
ยุงก้นป่อง
โอ้
โดรน โดรน
อ่าสวัสดีครับโอ้ย
<laughs>
เฮ้ยใครวางซีโฟ
เอ้ยใครวางซีโฟ
โอ้
ปิ้วเอะ
เอ้ย
โจ๊กเกอร์
โอ้
โจ๊กเกอร์ตบ damage 12,000อ้าวหวานเจี๊ยบ เฮ้ย
เฮ้ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะเอือ
สวัสดีครับอ้าว
เฮ้ยมันมีคนเป็นไอ้นี่ snowman
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับปึ้
ไอ้มาโดะไง
เอ้ย
ง
ฮัลโหล
<laughs>
อ้าว
กระจุย
แมวเดี๋ยวเวลาฟักไข่ ฟักไข่น้อย
ไอ้ snowman เนี่ยถ้าอยู่กันเยอะๆได้โคตร OP เลย
เอ๊ะ
เออ
เกาะกลุ่มกันเยอะๆแล้วก็บุ้ม
เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆวะโจ๊กเกอร์
หุ่นยนต์ อีกแล้ว
ไอ้เหี้ยยุงอีกแล้วยุงอีกแล้ว
ยุงอีกแล้ว
สวัสดี
<giggles>
โอ้ไม่
มาส่งแล้วครับ
ยุง
โทษนะฉันมันดูดหุ่นยนต์มันดูดเลือดไม่ได้
โอ้ ได้เว้ย
ไม่ยุงมันดูด
ได้ได้พี่ได้ได้ได้
ได้
ยุ
โอ้โฮ
งจะดูดหุ่นยนต์แบบนี้ไม่ได้นะมันเหล็กนะ
<laughs>
No Fire in the hole โอ้ยว้าว
โอ้ยไม่ยืนสองโอ้
เออ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาทั้งยุงมาทั้งไรซอมบี้
หวด หวด หวด
เฮ้ย
หวด
ลูกบอลสองลูกเหรอเดี๋ยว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 
หวดหน้ามัน หน้ามันไอ้เหี้ย ลูกบอล 2 ลูกเลยวะ
ไม่ได้
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย จะไปไหน ยุง กลับมานี่ก่อน
ไปแล้วยุงหนีไปแล้ว
ลุงตืบลุง
ไอ้ยุงแม่งไปแล้ว
ยุงกลับมาแล้ว
เดี๋ยวแล้วลุง
ไอ้
ยุงกลับมาแล้ว
อ้าวลากเรียบร้อยสายพาย
นี่ไง เรียบร้อย
แล้วใครมาเป็นโดนมันนั่นอ่ะโอ้ลากก่อย
เออ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ การจะกลางไฟเจอโจ๊กเกอร์ตีหลังหักเลย
<chuckles> Boy
เอาสวัสดีครับ
โอ้ย ตาย
อีกแล้วเหรอ
<coughs> โอ้ย
เนี่ย
อืม
โอ้โห โจ๊กเกอร์
ได้เวลา Deja Vu
ช็อกเกอร์ อ้าว
อ่ะ
อืม ไปแล้วจ้ะ
เอ้ย
ฟาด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 
ไปแล้วล่ะคาไรเดอร์คุง
ลาก่อย
อะไรเด้อ
โอ้ย
อืม
ไปดีกว่า
สวัสดี
รถบ้าอะไรกระโดดได้วะไอ้เวร
สวัสดีครับเฮ้ยว้าวเอ้ย
เอ้า อีกคนโดนลูกหลงเฉยเลย
<laughs>
หายตัว หายตัว
โอ้ย
อืม
แล้วก็หายตัวต่อไป
โอ๊ยติดๆ ๆ ๆ ๆ
เฮ้ยเบรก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 อย่าพึ่ง
<chuckles>
เอ้ย
Beyblade ว่ะ
เบเบเรต
โอ้ย อย่าขวาง อย่าขวาง
อ้าวหวานเจี๊ยบ
หวานเชียว
เฮ้ย อะไรเนี่ย Beyblade
วันนี้รถลุงตบน้อย
Beyblade
เฮ้ย
อ้าวไม่ว้าว
เดี๋ยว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 อย่าลุมคุณลุง
ว้าว
ลุง
อะไรเวลาตบเอ๊ะลา
อืม
ตาหงายเลยที
เฮ้ยเฮ้ย Snowman ไอ้เหี้ยเฮ้ย <chuckles>
ลากลิฟ
อุ๊ย
โอ้อะไรเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
อะไรเนี่ยไก่ยังไม่ทันจะแสดงฤทธิ์ผลเลยตายซะแล้ว
ไข่ฟักไข่
ไก่แม่งโคตรแรงอะ
แรงแต่ว่ารัศมีก็ไกลเหมือนกันนะ
โอ้ยเบรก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 ลาก่อยลาก่อยเอะ
ไก่ใช่ไหม
ไปครับไปครับไปครับหมุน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 เฮ้ยเฮ้ยไรเดอร์มาดิ
อืม
จิตจิตจิต
ทั้งไก่ทั้งระเบิด อะไรวะเนี่ย
ไฟอินโยโฮไฟอินโยโฮไม่ถึงด้วย
มันวุ่น วุ่นวายอะวะ
เออ <laughs>
Headshot
เออขอระเบิดก่อน ยังไม่ทันวางระเบิด โอ้
เฮ้ยแย่ลาก่อย
<chuckles> จะไปไหน
อีกแล้วเหรอฮีโร่อาเกียนแต่เพิ่มเติมผู้ชาย
<chuckles> เรียบร้อย
เออ
โอ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย อะไรเนี่ยอยู่
Fire in your
เกอร์
บีฮอปเลย
hole Fire in your hole
เฮ้ย
เอะ
ลากก่อน
ลูกซอง
อืม
โอ้
เดี๋ยวเวลาโยโย่
เออ โยโย่มีโยโย่ด้วยเหรอวะ
โยโย่โยโย่โยโย่บาดบาดบาดเรียบร้อยดึง
แหม
แง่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 เอาลาสเฮ้ยคาบินไรเดอร์
ก็เป็นนั่น
ไหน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  ไหน
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ไหนอยู่ไหน
ติดพุทติดพุทติดพุท
นู่น
ติดพุท
มันวิ่งไปแล้ว
โอ้โห
ไอ้
อะ
เออ
แล้วเมื่อกี้วิ่งเข้าป่าเองอะไรวะเนี่ย
<chuckles>
จืดจืดจืด วันนี้ลุงเขาก็ได้ข่าวว่าอยากเอะ ฉันยังไม่ทันได้ให้กล้วยลุงเลย
โอ้โหตาย
เออคือตอนนี้มันโดนแคมป์จุดแล้ววุ่นวายชิบหายตรงกลางเนี่ย
เออ
ครับเดียว
โอเคพาร์ทไรเดอร์ตายแล้ว
กว่าจะตายกันได้
เหลืออีกตัวหนึ่งไม่รู้ตายยัง
คาสไลเดอร์
ไรเดอร์ ฮัลโหล
ลาก่อยสวัสดีครับได้เวลาซิ่ง แมวสวัสดีครับ
เฮ้ย โอ้ อ่ะ เออโอ้โห
เดือด
ขยับไปไหนไม่ได้แล้วก็ตาย
<unintelligible>
แวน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  ซิ่ง
เฮ้ยฉันเห็นนะใครแอบตรงนั้นน่ะ ฮะ
ใคร
ไอ้ ใครวางC4เฮ้ยฮัลโหล
บอมเฮดดิสแปมปุ่ม ซิ่งเดี๋ยวเวลาซิ่ง
โอ้ยไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์แม่งเอ้ย
เดี๋ยวเวลาซิ่ง แมว
เฮ้ย
แมวแมวแมว
ไปทำไมอะ
โอ้โห
อุ้ยเหี้ย
เดี๋ยวเวลาแว้นต่อไป
โอ้โอ้โอ้
ระเบิดอะไรกันเนี่ย
เงย
เอาละฮะเราเข้าสู่รอบที่2ในการแข่งรถคาบินแล้วนะฮะ
ยาวครับ
นี่เรามาแข่งรถใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยไก่ไก่
เฮ้ยทำไมเบรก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 
ไก่
ไก่มันฆ่ายายตีทีเดียวไม่ตายอะเศร้าจัง
มันต้องใช้สองลูกอะเออ
เออ โอ้ย
เฮ้ยใครสวัสดีครับแมว โอ้ยตาลาย เอ๊ะ
อือโอ้โหกระเด็น กระเด็นเลย
ลอยไปนู่นเลย
อีกแล้วเหรอ
โอ้โหลอยไปนู่น
เฮ้ย แต่เวลามีซิว มีซิวเอ้ย
เฮ้ย
มีซิว
เฮ้ย
มีซิวจิ้มเอ้ย
โอ้โฮยังตามมาถึงนี่
อยากแกล้งน้อง
โอ้
อ้าว hero again อีกแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เออเฮ้ยได้ด็อกเตอร์เล็กว่ะ
ไฟอีโย เอาน้อยหนาไปกิน แล้วใครมาโยนอยู่
ระเบิดไปกิน
<chuckles>
เอาแอปเปิลไปกิน Enjoy ครับผม
Enjoy ครับ
ฉันรู้สึกว่าได้ยินเสียงร้อนนะโจ๊กเกอร์แน่เลย
เออเป็นไปได้ โอ๊ยแม่งตายพอดีเออ
สวัสดีครับจิมมี่เตี่ย
เนี่ย ว่า
เต็มเต็ม
เอาเจ๊
อาจจะ
โอ้โดนมาจากไหนเลือดเหลือน้อยกว่า
ดับเบิล
เฮ้ย Kamen Rider ไอ้เชี่ยตกใจ Kamen Rider เวรเอ๊ย อือๆๆๆโอ้โฮหุ่น
เอ้ย
แมว
หุ่น
เอ้ยหยุดซิ่งหยุดซิ่งได้ยังหยุดซิ่งกี่โมง
หุ่นยนต์ตบฟาดฟาดฟาดเรียบร้อยเฮ้ยยุงยุง
เฮ้ยยุงมาอีกแล้วเหรอวะ
ยุงไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ยุงจะตาย แล้วก็หยิบยุงไปทำชาชิมิอะฮะโอ้ย
ก็แย่แล้ว
double kill
โอ้โอ้โอ้ปืน
เดี๋ยวเวลาคาพิทไรเดอร์ รอบที่เฮ้ยไก่ไก่ น้องเอ้ยรอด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 
เอ้า รอดได้ไงวะเนี่ยโอ้
ไม่ขึ้น ปืนแม่งยิงไม่เข้าเลยไอ้เหี้ยปืน P36 เฮ้ยอะไรนี่
เอ้ย
เฮ้ยบอมบอมบอม
โอ้ โอ้โฮ C4
แมว ซิ่งอ่ะติดลากไว้เฮ้ยเดี๋ยวเกิดซ้อนได้ไงเนี่ย
เฮ้ย ผีไรมันเกิดมาได้ไม่ได้
อ่ะเอะลากไว้
โอ้
อ้าวโดนตัวเอง
โฮ
เฮ้ยซอมบี้ไล
19
เอ๋
มันไปอยู่ไหนกันหมดแล้ววะ
นั่นนะสิ
อืม อืม
อ้าว
อืม
หายตัว เดี๋ยวเวลาหายตัว
ไอ้มันมาเล่นเลยตรงนี้ตรงขอบ ด่านเลย
เฮ้ยลุงหวัดดี
หก
ขอกอดหน่อยลุง
โอ๊ยเหี้ยเอ๊ย
ลุง ลุงอู้เอะ
โอ้
Terrorist win
โอ้
แต่โอเค